อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ ว้าว สวยจริงๆ ด้านท้ายก็เป็นพญานาคครับ หัวเป็นพญานาคแต่ลำตัวเป็นครุฑนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับทุกคน โอ้โห งดงามเกินจะบรรยายได้นะครับพี่น้องนี่ครับ เริ่มขึ้นแล้วครับวันนี้ก็เป็นวันรวมต้นเทียนนะครับประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีอุบล Candle Festival สองพันยี่สิบห้าครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้ก็เป็นการรวมต้นเทียนนะครับอันนี้ก็เป็นของอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับทุกคนนี่ครับ ศรีเมืองใหม่นะครับ วันนี้ก็มีหลายขบวนนะครับวันนี้ก็จะนำต้นเทียนมา ตั้งไว้อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ น่ามาเที่ยวชมจริงๆนะครับ นี่ครับ อันนี้แค่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับแค่อำเภอเดียวนะครับหอดพูนครับนะครับ ด้านหน้าก็เป็นต้นเทียนนะครับด้านหน้านะครับ ด้านนี้ก็เป็นพญานาคอันนี้ก็เป็นแบบติดพิมพ์เนาะนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ สุดยอดจริงๆคนไทยครับนี่ครับ แบบนี้นอกจากคนไทยแล้วไม่มีชาติใดทำได้นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับทุกคนบ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่แค่อำเภอเดียวนะครับ นี่แค่อำเภอเดียวก็สวยงามครับ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับนี่ครับ ปีนี้สุดยิ่งใหญ่นะครับประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลครับ ถ้าของแท้ก็ต้องอุบลราชธานีนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับโอ้โหเห็นแล้วก็ ขนลุกครับทุกคนนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ อันนี้แบบติดพิมพ์นะครับนี่ครับ ลวดลายนี้ วิจิตรการตาสุดๆนะครับ นี่ครับ เอามาตั้งโชว์อยู่ที่รอบทุ่งศรีเมืองนะครับ สวยงามสุดๆนี่ครับ นี่ครับ ต่างคนก็ต่างเอามือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปนะครับ ด้านนู้นก็เป็นชาวต่างชาติครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มานะครับ นี่ครับ เป็นฝรั่งครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ งานนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับวันนี้ก็เป็นวันรวมเทียนนะครับวันนี้ ศรีเมืองใหม่ครับสวยจริงๆ ศรีเมืองใหม่ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทุ่งศรีเมืองโอ้อันนี้ของอำเภออะไรเอ่ย ด้านนี้ของอำเภออะไรเอ่ย อ๋ออันนี้ปีที่แล้ว ได้รับรางวัล ชนะเลิศเนาะนี่ครับแบบแกะสลัก ขนาดใหญ่ครับแต่ปีนี้ก็น่าจะเอามาโชว์ปีนี้ก็น่าจะไม่เข้าแข่งขันนะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ ป้านี่ครับ ปีที่แล้วคว้ารางวัลนะครับ ชนะเลิศเนาะ
นึกว่าเขาจะเอาเทียนน้อยๆมาใส่
อันนี้อำเภออะไรเอ่ย อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นของวัดพระธาตุหนองบัวครับนี่นี่ครับ วัดพระธาตุหนองบัวครับทุกคนนี่ครับ งามบองามบอครับ วัดพระธาตุหนองบัวนะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้เข้าแข่งขันนะครับปีนี้ก็เอามาโชว์เนาะ เพราะว่าปีนี้เพราะว่าปีสองห้าหกเจ็ดก็คว้ารางวัลไปแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นพญานาคนะครับทุกคนนี่ครับ แบบนี้นอกจากคนไทยแล้วไม่มีชาติใดทำได้นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เป็นการแกะสลัก ลงบนเทียนลงบนขี้ผึ้งนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างปราสาทหินเนาะอยู่ที่ อำเภอนางรองครับเมืองศรีหานครนะครับ ปราสาทก็สร้างได้ต้นเทียนก็สร้างสวยครับคนไทยครับนี่ครับ ด้านล่างเป็นพญานาคครับ ด้านบนเป็นวัวนะครับนี่ครับเป็นวัว โอ้โห คุ้มค่าคุ้มค่าวันนี้คุ้มค่าที่มาไกลครับคุ้มค่าที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับทุกคน นี่ครับ โอเคเรามาชมด้านนี้ก่อนเพราะว่าด้านนี้เป็นการส่งเข้าแข่งขันครับด้านนี้นะครับ
ใครจะได้นัดบ่าวผู้ไทยเด้อ
ครับผม ด้านนี้เป็นส่งเออด้านนี้เป็นการส่งเข้าประกวดนะครับส่งเข้าแข่งขันนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับอุบลราชธานีครับทุกคนนะครับ อยู่ใส่นอวงสังคีตอีสานครับ วันนัดก็จะมาถ่ายทำคลิปเนาะวงกองยาวชื่อดังครับสังคีตอีสาน เห็นว่ามางานนี้เนาะ โอ้โห ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี มาเห็นนะครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นลวดลายที่งดงามจริงๆนะครับนี่ครับ โอ้โหแล้วทำได้อย่างไรเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเป็นพระพรหมสีหน้านะครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับพี่น้อง นี่ครับ ว้าวสวยจริงๆนี่ครับ โอ้โห ถ่ายให้ดูแบบจะๆนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ ลวดลายนี้โอ้โห นี่ครับ ลวดลายวิจิตรการตาสุดๆนะครับทุกคน โอ้โหสวยจริงๆ เห็นแล้วขนลุกครับ เห็นแล้วขนลุกครับนี่ครับ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ฝากไลค์ฝากแชร์ให้บรรทัดด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสัมบาดีเด้อสวัสดีนะครับ โอ้โห สวยจริงๆอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ บ๊ายบาย